โตใหญ่คักโพดเว้ยเฮ็ดเฮ็ดหยังกินจังสิแซ่บพี่น้องปากเอาโห่ไข่ก็คนน้อยพุ่นแหละว้า โอ้ ปาดปาด โว้ย ไหวไหมเนี่ยว้าโด ว้า โอ้ลงแห่หาป่าการกุศลนะพี่น้องนะ มาเบิงมาซอยเชียร์ซอยเพิ่นเชียร์นะครับที่ โรงเรียนบ้านอีสานพระเจ้านี่เองนะครับบ้านเข้า <laughs> พระพาชัยนะครับ มาเป็นกำลังใจให้เพิ่นน่ะนะ <laughs> เบิงเขาเอาป่าขึ้นนะครับเนาะ <laughs> โอ้ได้ปลาอย่างนอนอีกเนาะ ปลาอะไรเนี่ย
กระโห้กระโห้
ปลากระโห้ นี่เหรอปลาโห้ โอ้ สุดยอดเลยเว้ย
ยกมาข้างหน้าดิมันถึงจะใหญ่เนี่ยหนึ่งสองสาม
กี่กิโลเนี่ย
น่าจะสิบกว่า
ประมาณสิบสองโลครับ
สิบสองโล <laughs> โอ้ แห่แห่เท่าไหร่เนี่ยแห่เท่าไหร่
แหละสองร้อย
แห่สองร้อย
ครับ
แห่สองร้อยเขามาจากแห่อะไรเนี่ยคือยังเต็มสระแท้
ประมาณประมาณยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าแห่
แต่แต่คน คนที่ไม่ไม่ได้นั่นก็ ก็
<laughs> ไอ้น้ำคือตื้นเดี๋ยวผมนึกว่าน้ำมันจะลึกนะ
ครับนั่นแหละที่ที่บานเพราะว่าน้ำมันจะแห้งก็เลยก็เลย
เออ
น้ำซ้ำเข้าครับน้ำซ้ำเข้า
ไม่ไม่งั้นมันจะตายนะ
ใส่ละปลาไหมโอ้นี่ <laughs> โอ้ปลาปลาสวายป่ะเนี่ย ปลาสวาย โอ้ <laughs> โอ้ยกยกขึ้นดูยกขึ้นดูยกขึ้นเลยยกขึ้นเลย <laughs> โอ้หุ่น <laughs> ปลาสวาย <laughs> โอ้เป็นตะมวนเนาะยังสี่ไหม <laughs> มามวนมาซืนน้ำเพิ่นนะพี่น้องเนาะ <laughs> หาปลาไหน โอ้ย โอ้ยเห็นไม่ได้เนาะ <laughs> ทันไหมล่ะ <laughs> เออพุ่น <laughs> หอบเอาวะป้าดตัววะ <laughs> โอ้ยตัวใหญ่เท่เนาะ <laughs> อันนั้นก็ได้เรื่องได้นั่น <laughs> หอบไปนั่นน่ะ <laughs> พุ่น โอ้ มวนมวนวะขึ้นนี่อีกแล้ว โอ้โว้ยเว้ย <laughs> ทันปะล่ะ <laughs> เบิ่งแล้วว่าเพิ่นสิทันบ่ทันทั้งหมูทั้งปุ่นก็ ยุ่งยางยุ่งยางอยู่บุล่ะ พุ่นพุ่น เบิ่งเบิ่งเบิ่ง จวด จวดทางนี้อีกปาดตัววะ มันวะ พุ่น ย่างไปแล้วพุ่นน่ะจับหางโกโดเลย คนกับป่ากับทอกันแล้วมากนี่ โอ้มวนเนาะเป็นตะมวนนะครับมวน <laughs> มองพุ่นปลาโตใหญ่นะพี่น้องโตใหญ่มากเลย โอ้ พุ่น <laughs> หาปลาการกุศลของโรงเรียนนะครับโรงเรียน <laughs> กสินี่ แหปากละสองร้อยนะครับนี่ตามที่ถามข้อมูลมาก็มีประมาณ ยี่สิบเกือบสามสิบแหก็สิประมาณ <laughs> ประมาณห้าหกพันนะครับที่ นี่นะครับพามาบ้านแหเพิ่นปลาตัวใหญ่เด้อ อุ้ย โอ้เอาออกมาให้เบิ่งได้บ่ครับ <laughs> มันตัวใหญ่โพดเว้ย <laughs> เบิ่งนะพี่น้องนะผลงานที่นี่ปลาอหย่างน้อเนาะมันตัวใหญ่ครับโพดเว้ย <laughs> หิวไหวบ่ล่ะจับไหวบ่ล่ะ
สามกิโล
เบิ่งนะ ตัวใหญ่ใหญ่ โอ้ ปาดปาด ปลาอหย่างเนี่ยเพิ่นเอิ้น
กระโห้
ฮะ
กระโห้
ปลาโห่
กระโห้กระโห้
กระโห่ปลากระโห่เนาะ โอ้ ปาดตัวใหญ่ครับ
เกินห้ากิโลมั้งนู่นนี่
ประมาณจะกี่จากกิโลเนาะนี่
ประมาณหกกิโลมั้ง
น่าจะอยู่ประมาณแปด
อืม
อาจจะถึงสิบ
ปาด
เออ
อาจจะถึงสิบ
ครับ
โอ้ <laughs> คนกับปลาน่ะท้อกันเลยเว้ย <laughs> เสี่ยวไปเฮ็ดหยังกินยังสิแซ่บเนี่ย
อันนี้ ต้มยำนะครับ
ต้มยำ
ครับ
โอ้ใส่
หรือนึ่งก็ได้ครับนึ่งกับต้มยำ
สิบ่มาใส่หม้อบักใหญ่พุ่นเด้อจังซี่นั่นแหม
หม้อเดียวไม่หมด
<laughs> อ่าครับครับขอบคุณหลายๆโอ้ยปลากระโหใหญ่เว้ย <laughs> ม้วนนะพี่น้องที่ การหาปลาการกุศลของโรงเรียนนี่นะครับม้วนอีหลีเบิ้งเบิ้งเบิ้งโอ้ยกำลังขึ้นกำลังขึ้น ฮะ
รุมเลยรุม
เอาคุมเลยเออ
รุมรุมรุมกรอมคลูนเวียนะ
ด
รูปกรูอมคลูนตัวแสดงรูปกรอมคลูนเวีย ใบมาเลย
อยู่ไม่อยู่
โยโยโย
อยู่นะ <laughs> รอรุ่นพร้อมๆกันนะพี่น้องเนาะปาดตัวโว้ย ไหวไหมเนี่ยมาโด โอ้โอ้โอ้ โอ้ ปาดตัวใหญ่โพดเว้ย
จับถอยหลังมาสั้น
เอาเปิด ให้ก็คนน้อยหมดแหละว้า โอ้ยนี่ได้ตัวตัวที่เท่าไหร่แล้วตัวที่สองบอกปลากระโหใหญ่โอ้โห
ตัวที่สองครับ ไอ้นี่ใหญ่กว่าอีก
โอ้ อันนี้ใหญ่กว่าอีก
ใหญ่กว่าตัวนู้น
ปาดตัว โอ้
เจ็ดแท้โอ้ อันนี้ใหญ่ใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกนะ
โอ้
ใหญ่กว่าอ้วนกว่าด้วย
นานนะเออ
โอ้โอ้ใหญ่เว้ย
មីង
ประมาณชนะมาเลยเนาะ
กูไปเตะชนะมวย
ใครที่น้องตาจุย
มันមកកាត់ឈើរកត្រេមកតាត់អុយវាស្លាហែលបណគ្រាឡើងវាហែលហែលបណគ្រាកត់ភងធំធំ
<laughs> อีสานบ่เจ้าฟังบ่รู้นะครับ <laughs> บ่รู้ เพิ่นสิอุ้มป่านะพี่น้อง <laughs> โอ้เดี๋ยวเปลี่ยนหน้ากล้องให้เบิ่งนะครับ นี่ <laughs> โอ้มันโตใหญ่คักโพดเว้ยเฮ็ดเฮ็ดหยังกินจังสิแซ่บพี่น้องปากเอาโห <laughs> จากกิโลก็
มันสิบขึ้นครับ
สิบขึ้นโอ้หมานเนาะเจ้าเนาะหมานคักเว้ย
ตัวที่สองตัวที่สอง
ตัวที่สอง <laughs> โทษกับคนเลยนะครับปากะโง่ ฟุบ <laughs> การดึกป่า <laughs> เที่ยงป่า
นายใหญ่ไหมอาติมุยเอา
โอ้ โยนขึ้นโยนขึ้นเว้ย
อันนี้ยายอันนี้ยายบาทอ่ะ บาทอันนี้มาตู้บาทอันนี้มาตู้
เอาจวด เอาจวดแม่ โอ้ยว่า ว่า เอาล้อก่อนสนะ พุ่นมกแมบมแมบอยู่พุ่นละ ป่ามีแต่ป่านะครับป่า ดงป่าเลยแหละ เอา ถูกเปล่าถูกเปล่า ฮะ ถูกเนาะ กองเชียร์กับลายนะครับกองเชียร์เนี่ยไอ้วนวน โอ้ บรรยากาศกองเชียร์นะครับปลาอะไรนะพ่อ สบาย พูน <laughs> เพิ่นเตี่ยวปลาไซนะครับ
แต่ปลาเมื่อกี้ไม่ใช่ตะเพียนนะปลาเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้ปลาอะไร
โอ้ยนั่นนั่นพอนะ ไอ้เจ้า
เอาเอาเอาแล่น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 เอาเร็วเร็ว <laughs> มองได้ <coughs> เอา จวดพูน <laughs> กลมชิงนิ่ง <laughs> อยู่แท้ๆก็เป็นบรรยากาศนาฮักนาฮักของหมู่บ้านนะพี่น้องเนาะก็ได้ปลาไปอยู่ไปกินกันทุกคนนั่นแหละแห่ปากนึงก็สองร้อยคุ้มทุกคนเป็นกระสอบปุ๋ยบุแหละ <laughs> นะครับการหาปลามื้อนี้ของเขา โอ้มันสุดยอดอีหลีวะ <laughs> อยากถอดนี่ ลงวานน้ำเขาเด้วะ <laughs>